สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้เนี่ย ก็มีชื่อว่า The Vault หรือว่า The Way Down นะครับ 2021 จะเป็นยังไงเมื่อพวกเขาจะบุกธนาคารที่มีระบบรักษาความปลอดภัยดีที่สุดในโลก ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ย มันจะเริ่มมาจากวอเตอร์ครับ หัวหน้าเรือแอตแลนติสนักหาสมบัตินะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้พาลูกเรือครับมาหาวัตถุโบราณใต้ท้องทะเลของสเปนครับ ซึ่งมันคือเดือนกันยายนในปี 2009 แต่ทว่าเขาโดนตำรวจของสเปนเนี่ยจับได้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นในเดือนเมษายนปี 2010 พวกเขาเนี่ยก็ไปขึ้นศาลกันครับ ซึ่งผลตัดสินออกมาเป็นวอเตอร์ที่แพ้คดีไป เพราะว่าเขานั้นไม่ได้รับอนุญาตจากทางสเปนนะครับ และสินค้าที่พวกวอเตอร์เอาขึ้นมาได้เนี่ยจะตกเป็นของประเทศสเปน หนังตัดมาณเมืองมาดริดเดือนพฤษภาคมในปี 2010 กาสตาโวครับหัวหน้ารักษาความปลอดภัยของธนาคาร เขาได้นำเอาสมบัติที่วอเตอร์หามาได้เนี่ยเอาไปไว้ที่ธนาคารของสเปนครับ ซึ่งเป็นธนาคารที่มีอายุกว่า 100 ปี และมันเนี่ยก็มีระบบรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่นมากๆครับ ตัดมาในเดือนมิถุนายนในปี 2010 ณ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่นี่ครับในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งพระเอกเนี่ยอายุ 22 ปีครับ เขามีชื่อว่าทอม พระเอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะด้านวิศวะ และวันนี้ก็มีคนมาสัมภาษณ์งานครับ แล้วก็เสนองานให้กับพระเอกเกี่ยวกับบริษัทน้ำมัน แต่พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ตอบตกลงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเสนอเงินให้มากถึงเดือนละ400,000 ดอลลาร์ก็ตาม ภาพตัดมาครับพระเอกที่กำลังดินเนอร์กับพ่อ และระหว่างที่เขาคุยอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็มีข้อความเข้ามาในมือถือของพระเอกว่าโปรดเช็ดซอสที่ติดอยู่เสื้อด้านซ้าย แล้วมากับฉัน ปรากฏว่าเสื้อของพระเอกเนี่ยก็มีซอสติดจริงๆนะครับ พระเอกก็งงครับ พระเอกพิมพ์ต่อไปว่านี่มันอะไรกัน คนแปลกหน้าก็ตอบกลับมา ฉันคือโอกาสสำหรับชีวิต พระเอกจึงขอตัวออกมา พระเอกเดินมาได้สักพัก ก็มีคนมาเอาเสื้อให้พระเอกใส่ พระเอกก็ใส่แบบงงๆ และในกระเป๋าเสื้อตัวนั้นเนี่ย มันก็มีข้อความและก็สถานที่ให้พระเอกไปนะครับ แล้วพระเอกเนี่ยเขาก็เจอกับรอเรน คนที่ส่งข้อความหาพระเอก ซึ่งผมจะขอเรียกว่านางเอกแล้วกันนะครับ นางเอกเธอก็ชวนให้พระเอกมากับเธอครับ นางเอกให้พระเอกนั่งรอ และไม่นานเนี่ยวอเตอร์ก็เข้ามาคุยกับพระเอกครับ วอเตอร์ก็บอกว่าเขาคือนักธุรกิจในด้านการหาสมบัติ เขามีงานมาเสนอให้กับพระเอก วอเตอร์บอกว่าเขาอยากให้พระเอกมาช่วยในการบุกเข้าไปในธนาคารที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งพระเอกเริ่มแรกเนี่ยก็เหมือนจะไม่ตอบตกลงนะครับ เพราะคิดว่าตัวเองคงทำไม่ได้ แต่วอเตอร์ก็โน้มน้าวจนพระเอกเนี่ยยอมช่วยเขาครับ ซึ่งกลับไปในคืนนั้นเนี่ยพระเอกก็ไปค้นหาธนาคารที่วอเตอร์บอกเล็กน้อยนะครับ และวันต่อมาครับพระเอกก็บินไปที่สเปนกับนางเอก พอไปถึงเนี่ยวอเตอร์แล้วก็ลูกทีมก็รออยู่ที่นั่นแล้ว ซึ่งทีมงานเนี่ยก็มีอยู่หลายคนเลยนะครับ เริ่มจากคลอสทำหน้าที่ควบคุมคอมพิวเตอร์ เจมส์เขาทำงานกับวอเตอร์มา 10 ปี ซึ่งวอเตอร์บอกว่าเจมส์เนี่ยจะเป็นผู้นำในการปล้นธนาคาร แล้วก็ไซมอนครับถ้าต้องการวัตถุดิบอะไรเนี่ยก็บอกไซมอน และวอเตอร์เนี่ยก็แนะนำพระเอกให้กับทุกคนในทีมรู้จัก โดยบอกว่าพระเอกคือคนที่จิตใจแจ่มใสคนหนึ่ง และหวังว่าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของพวกเรา ซึ่งงานแรกของพวกเขาเนี่ยคือการเจาะเข้ายึดระบบกล้องของธนาคารครับ ซึ่งพอปรึกษากันอยู่นาน พระเอกก็แนะนำวิธีบางอย่าง ซึ่งพอทำแล้วเนี่ยมันก็ได้ผลนะครับ พวกเขาเข้ายึดระบบได้ พระเอกเข้าไปห้องพักตัวเอง นางเอกก็ชมครับว่าพระเอกเนี่ยเริ่มต้นงานได้ดี คืนนั้นนะครับพระเอกก็นั่งคุยกับวอเตอร์ วอเตอร์ก็บอกพระเอกว่าสมบัติที่เขาค้นพบได้เมื่อ 30 ปีก่อน ตอนนี้มันอยู่ในธนาคารของสเปน วอเตอร์ก็บอกเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงจะปล้นธนาคารแห่งนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะครับ เพราะว่าเขารวยอยู่แล้ว แต่เพราะว่าเขาเป็นนักล่าครับ เขาแสวงหาในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ มันคือ passion หรือว่าความหลงใหลนั่นเอง ซึ่งวันต่อมาเนี่ยวอเตอร์ก็อธิบายธนาคารให้ลูกทีมฟังครับ ซึ่งธนาคารของสเปนแห่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในธนาคารที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดในโลก ทุกตารางนิ้วเนี่ยปกคลุมไปด้วยกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ การเคลื่อนไหวใดๆที่ไม่ได้รับอนุญาตจะโดนจับได้ และทหารยามกว่า 15 คนที่อยู่ภายในเนี่ยก็จะมาหาทันที ซึ่งฝั่งตรงข้ามของธนาคารมันคือสำนักงานใหญ่ของกองทัพสเปน ซึ่งมีกองกำลังมากกว่า 500 นาย อาวุธครบมือ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีกัสตาโวหัวหน้ารักษาความปลอดภัย อดีตหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายของสเปน เจมส์ก็บอกว่านี่คือเหตุผลที่พาพระเอกมาที่นี่ เพราะว่าพระเอกจะทำให้เราปิดงานได้ พระเอกก็ถามครับ แล้วคุณจะเข้าไปได้ยังไง วอเตอร์บอกว่าจากทางด้านล่าง อุโมงค์ของเมืองมาดริดมีมากกว่าถนนซะอีก ซึ่งเจมส์และก็ไซมอนเนี่ยกำลังทำแผนที่อยู่ และนี่คือภาพร่างของห้องนิรภัยที่ร่างโดยอดีตพนักงานที่เคยเห็นมาในปีพ.ศ. 2487 ซึ่งมันมีสะพานนะครับที่จะทำให้เข้าถึงห้องนิรภัยได้ แต่ต้องใช้กุญแจจริง 2 อัน แล้วก็ลายนิ้วหัวแม่มือของกัสตาโว ซึ่งถ้าเข้าไปในห้องนิรภัยแล้วไม่ปิดเซฟจะทำให้ออกมาไม่ได้อีกเลย และนี่เป็นงานที่วิศวกรอย่างพระเอกต้องจัดการ พระเอกบอกว่าอยากจะขอดูห้องนิรภัยจริงๆ คอสก็บอกว่าเขายังไม่สามารถหากล้องที่จะให้ดูห้องนิรภัยได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องหากุญแจ แล้วก็ลายนิ้วมือของกัสตาโวครับ ซึ่งต้องเข้าไปในธนาคาร แต่ว่าเจมส์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าเจมส์เคยอยู่กองกำลังพิเศษ น่าจะโดนจับได้ทันที ถ้าหากเข้าไป วอเตอร์จึงบอกว่าเขาจะเข้าไปแทนเอง แต่ถ้าว่าเจมส์ก็บอกว่าวอเตอร์ใช้อุปกรณ์ไม่เป็น พระเอกจึงอาสาทำเองครับ ซึ่งเจมส์เนี่ยไม่เห็นด้วย เพราะว่าพระเอกเป็นแค่นักศึกษา แต่พระเอกก็แสดงความมั่นใจครับว่าตัวเองทำได้ แล้วก็เป็นวิศวกรด้วย วอเตอร์จึงอนุญาตให้พระเอกทำ พวกเขาก็เริ่มลงมือกันครับ โดยนางเอกปลอมตัวเข้ามาดูรูปภาพในธนาคาร ซึ่งมีกุญแจอยู่ด้านหลังรูป ส่วนพระเอกแล้วก็ไซมอนปลอมเป็นคนทำความสะอาด โดยนางเอกเข้าไป กัสตาโวก็เข้ามาทักทายตามหน้าที่ โดยระหว่างที่พวกเขาคุยกันเนี่ยก็มีอีกคนครับที่เข้ามาทักนางเอก นางเอกเธอจะจับมือด้วยนะครับ เธอจึงยื่นแก้วน้ำในมือให้กัสตาโวถือให้ แล้วก็จับมือกับชายคนนั้นทำให้นางเอกได้ลายนิ้วมือของกัสตาโวจากแก้วกาแฟที่เขาจับ จากนั้นครับนางเอกก็ไปขึ้นห้องเพื่อที่จะไปดูรูปกัสตาโวเข้าไปในห้องควบคุม ขณะนั้นเนี่ยไซมอนที่เข็นรถผ่านห้องควบคุม พอได้จังหวะกล้องในห้องควบคุมตัดจากไซมอน คอสก็บอกให้รีบไปที่ห้องเครื่อง เพื่อจะทำการแฮ็กเอากล้องมาเป็นของพวกเขา ซึ่งพวกเขาทำได้สำเร็จ ระบบรักษาความปลอดภัยเป็นของพวกวอเตอร์แล้วครับ ซึ่งจอทางซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่กัสตาโวเห็น ส่วนทางขวาคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นางเอกกำลังเข้าไปในห้องกับมูนอสลูกน้องกัสตาโว พอมูนอสกลับไป นางเอกก็เริ่มทำงานครับ คอสบอกให้รอ 20 วิจนกว่ากล้องจะเปลี่ยน พอกล้องเปลี่ยนนะครับ นางเอกก็เริ่มสแกนรูป จากนั้นคอสก็ได้ทำการบันทึกวิดีโอ และทำการเล่นซ้ำ ซึ่งจะทำให้กัสตาโวเนี่ยเห็นว่านางเอกกำลังสแกนภาพอยู่ จากนั้นครับนางเอกก็ไปเปิดตู้เซฟจากหลังรูปอีกรูปเพื่อจะเอากุญแจ และพอได้กุญแจนะครับวอเตอร์ก็บอกให้รีบสแกนกุญแจ ทางพระเอกเองเนี่ยคอสก็บอกให้ไปทางซ้าย 10 เมตร และจะทำการฉายภาพซ้ำเหมือนเดิม นางเอกทำการสแกนกุญแจครับคอสบอกฉายภาพซ้ำแล้ว พระเอกก็เข้าไปในห้อง วอเตอร์ก็บอกครับว่าตอนนี้ทอมเนี่ยอยู่เหนือห้องนิรภัย พระเอกเข้าไปใต้โต๊ะ และเริ่มทำการสแกนคลื่นแม่เหล็ก ซึ่งทางนางเอกก็รายงานนะครับว่าคัดลอกคีย์แรกสำเร็จแล้ว นางเอกก็เอากุญแจเข้าไปไว้ในเซฟตามเดิม คอสบอกนางเอกว่ากำลังมีคนเข้ามา ซึ่งคือมาริอาโน่นะครับประธานของธนาคาร พวกเขาเนี่ยก็คุยกันเล็กน้อย แต่คอสบอกนางเอกพูดสรุปกับประธานให้เร็ว เพราะว่าถ้าเธอไม่กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมใน 20 วิ คอสจะมองไม่เห็นเธอ นางเอกจึงให้ประธานถ่ายรูปให้ครับ โดยเธอเข้าไปทำเหมือนสแกนภาพทำให้กล้องที่กาสตาโวเห็นเนี่ยมันเนียนเข้าด้วยกันอย่างหวุดหวิดทว่าฝั่งพระเอกนะครับกำลังงานเข้า เพราะว่ากำลังมีพนักงานบริษัทกำลังเข้าไปในห้องที่พระเอกอยู่ เจมบอกพระเอกปิดเครื่องสแกน เอาเครื่องซ่อนไว้ที่เสื้อ แกล้งทำความสะอาดแล้วรีบออกมา แต่ทว่าวอเตอร์เนี่ยบอกว่าไม่ได้ครับ เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียว ฝั่งนางเอกก็เข้าไปอีกห้องครับที่มีกุญแจอยู่ในอีกภาพ คอสบอกกาสตาโวไม่ได้อยู่ใกล้ ให้นางเอกรีบสแกน นางเอกก็เอากุญแจออกมาครับ แล้วก็รีบสแกน ทางพระเอกเครื่องสแกนกลับไม่ทำงาน คอสบอกว่าไฟกระชาก เจมก็บอกชีพจรของพระเอกกระตุ้นสัญญาณเตือนภัย พอพระเอกจับไปที่เครื่องสแกนนะครับทำให้เกิดสัญญาณเตือนภัยไปทั่วธนาคาร ซึ่งคนในห้องเนี่ยก็เข้าใจว่ามันเป็นสัญญาณเตือนไฟไหม้ครับ พวกเขาก็รีบออกไป พวกกัสตาโวได้ยินเสียงนะครับ ซึ่งมันมาจากห้องนิรภัย นางเอกที่สแกนกุญแจอยู่ แต่ทว่าต้องรออีก 50 วิถึงจะสแกนเสร็จ กาสตาโวนะครับสั่งปิดปริมณฑลสั่งลูกน้องไปที่ห้องนิรภัย และจะไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ทหารที่อยู่สำนักงานฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็กรูกันเข้ามาล้อมหน้าธนาคารไว้ครับ ทางนางเอกสแกนเสร็จพอดี แต่ทว่าลอสบอกว่าประธานธนาคารจะเข้าไปใน 2 วิ นางเอกจึงไม่ได้เอากุญแจเนี่ยใส่คืนในเซฟ ประธานมาพานางเอกออกไป เธอจึงเอากุญแจจริงๆเนี่ยไปด้วยครับ วอเตอร์บอกธนาคารจะถูกปิด พวกเขาเนี่ยกำลังจะย้ายทหารไปที่ห้องโถง นางเอกแจ้งวอเตอร์ว่างานใหญ่แล้ว ตู้เซฟยังเปิดอยู่ และกุญแจจริงเนี่ยอยู่ในมือของเธอ วอเตอร์สั่งไซมอนนะครับไปที่สำนักงานบัญชีกลาง แต่ทว่าไซมอนเนี่ยบอกว่าเขาอยู่ที่ห้องโถงครับ พระเอกได้ยิน จึงบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ห้องโถง เขาอยู่ใต้บันได จะให้ทำอะไรก็บอกมาเลย วอเตอร์จึงบอกว่านางเอกที่กำลังเดินลงมาเนี่ยจะโยนกุญแจให้พระเอกรับ ซึ่งห้ามทำหลุดมือเด็ดขาด ซึ่งพอนางเอกโยนลงมานะครับ พระเอกก็รับเอาไว้ได้ครับ พระเอกถามแล้วไงต่อ คอสบอกให้พระเอกเลี้ยวซ้าย 15 เมตร จะพบบันไดด้านหลัง ขึ้นไปบนชั้น 3 พระเอกเข้าไปในห้องที่นางเอกอยู่เมื่อครู่นี้ พระเอกรีบเอากุญแจเนี่ยใส่คืนที่เซฟครับ แล้วก็รีบปิดในทันที คอสบอกว่ามียามกำลังจะเข้ามา แต่ได้ว่าพอยามเข้ามานะครับ พระเอกก็แกล้งทำความสะอาด แล้วก็กำลังฟังเพลงอยู่ทำให้ไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือน ยามก็บอกให้พระเอกเนี่ยรีบออกมา กาสตาโวก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลูกน้องก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าไฟดับ พวกพระเอกเนี่ยก็ถือว่าทำงานด่านแรกสำเร็จครับ นั่นคือการได้ลายมือกัสตาโวและกุญแจ2ดอกที่ไปสแกนมา พระเอกก็อธิบายลักษณะของธนาคาร แล้วก็ห้องนิรภัยให้ทุกคนฟัง ซึ่งมีบางส่วนครับที่สแกนได้ไม่ชัด พระเอกก็บอกว่ามันน่าจะเป็นของแข็ง พระเอกคิดแป๊บหนึ่งก่อนที่จะบอกว่า น้ำมันคือถังน้ำห้องนิรภัยต้องอยู่ใต้ถังน้ำเจมบอกว่าพระเอกพูดถูกพระเอกบอกว่าถ้ามีการลักลอบเข้าไปท่อน้ำจะส่งน้ำไปท่วมห้องนิรภัยเจมบอกเพื่อไม่ให้พวกที่ปล้นหนีไปได้คุณจะต้องว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำแต่พระเอกบอกว่าไม่เพราะว่ามีอีกห้องที่อยู่ใต้ห้องนิรภัยเมื่อห้องนิรภัยน้ำท่วมสิ่งของทั้งหมดก็จะจมลงพวกเขาวิเคราะห์กันต่อไปครับจนได้ข้อสรุปว่าตัวกระตุ้นสิ่งของให้จมลงไปเนี่ยไม่ใช่เลเซอร์ครับแต่มันเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักถ้ามีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักเล็กน้อยน้ำก็จะท่วมห้องและถ้าเกิดติดอยู่ในห้องนิรภัยก็จะจมน้ำตายวอเตอร์ถามพระเอกแล้วอะไรคือทางออกพระเอกบอกว่ายังไม่รู้แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร
I don't know, but we know what the problem is.
ผู้กัสตาโวนะครับก็ถกกันว่าไฟดับได้ยังไงซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับและตอนนี้คนภายนอกเนี่ยก็ไม่พอใจมากครับเพราะว่าจะดูฟุตบอลที่ทีมชาติสเปนเนี่ยจะเจอกับเยอรมันในรอบรองชนะเลิศกัสตาโวเสนอให้ย้ายจอทีวียักษ์แล้วเปลี่ยนให้ไปดูในผับแทนแต่ประธานธนาคารเนี่ยบอกว่าเราจะไม่ย้ายทีวีเพราะว่าฟุตบอลคือทุกสิ่งระหว่างนั้นนะครับพระเอกก็ทำการวิเคราะห์ห้องนิรภัยซึ่งในขณะนั้นเจมส์และก็ไซมอนก็ลงไปใต้ดินครับและพวกเขาก็เจอกับฐานทองแดงที่รองรับน้ำหนักเจมส์บอกว่าพระเอกพูดถูกมันคือเครื่องชั่งน้ำหนักระหว่างนั้นเนี่ยคนในสเปนก็กำลังดูบอลในลานอย่างเมามันพวกเจมส์นะครับก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาบอกผู้วอเตอร์ว่าเหล็กมันเป็นดินิมาหมายความว่าต้องใช้เวลาเจาะถึง15วันครับถึงจะเจาะได้วอเตอร์บอกเรามีเวลาแค่8วันไซมอนบอกที่800 psi ถ้าเจาะเสียงมันจะดังขึ้นสัญญาณเตือนจะดังวอเตอร์โมโหมากครับเขาปัดแก้วน้ำทิ้งแล้วก็เดินออกไปเลยครับพระเอกบอกคืออะไรอ่ะมันจบแล้วเหรอไม่ลองหาวิธีอื่นบ้างเหรอนางเอกก็ลุกขึ้นและบอกว่าเดี๋ยววอเตอร์จะจ่ายค่าเสียหายให้ขอโทษที่ให้มาเสียเวลาถึง5วันแต่ทว่าระหว่างที่วอเตอร์ยืนดูผู้คนดูบอลอยู่นั้นเขาสังเกตเห็นว่ากล้องวงจรปิดที่ปกติเนี่ยจะหันเข้าธนาคารกลับหันหาฝูงชนทั้งหมดวอเตอร์รีบเรียกทุกคนมาประชุมครับโดยบอกว่าถ้าเข้าธนาคารทางด้านล่างไม่ได้ก็เข้าทางด้านบนวันที่สเปนชิงชนะเลิศวันนั้นกล้องวงจรปิดจะหันออกนอกธนาคารเราจะมีเวลา105นาทีในการทำงานให้เสร็จวอเตอร์ถามเจมส์จากอาคารซูริกผ่านไปที่โดมผ่านช่องระบายอากาศยังใช้ได้อยู่ไหมเจมส์ก็บอกถ้ากล้องหันออกนอกธนาคารก็ถือว่าใช้ได้หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับแมตช์นี้ครับซึ่งสเปนต้องชนะเยอรมันเท่านั้นถึงจะมีรอบชิงชนะเลิศพระเอกเดินมาบอกวอเตอร์ว่าวอเตอร์เนี่ยยังมีปัญหาอยู่นั่นคือเรื่องของขนาดพระเอกยังหาทางแก้ไม่ได้และรอบชิงชนะเลิศจะมาถึงอีก4วันแต่วอเตอร์เนี่ยเขาก็มีความเชื่อครับว่าชาวสเปนจะไปอยู่ที่นั่นและศรัทธาในทุกคนและในขณะนั้นเนี่ยคาร์เลสปูโยครับกองหลังของสเปนก็ยิงให้สเปนขึ้นนำเยอรมันและนัดนั้นสเปนก็ชนะไปได้ครับทำให้ได้เข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกปี 2010 วอเตอร์บอกพระเอกที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับพระเอกแล้วครับพระเอกก็เริ่มแก้ปัญหานะครับเรื่องของขนาดซึ่งขณะนี้พระเอกไม่ได้นอนมา43ชั่วโมงแล้วครับนางเอกก็เตือนว่าพระเอกควรพักผ่อนบ้างขณะที่พระเอกงีบอยู่นั้นนางเอกเธอก็ดูรูปภาพที่พระเอกร่างขึ้นมาครับซึ่งมันมีรูปเธอด้วยนางเอกเธอหันไปยิ้มให้พระเอกที่หลับอยู่ซึ่งขณะนั้นทางกัสตาโวนะครับก็เริ่มสงสัยพวกพระเอกแล้วครับว่าคือคนที่ตั้งใจทำไฟดับเพราะว่า2วันก่อนเนี่ยคนที่มาทำความสะอาดประจำเขาบอกว่าไม่ได้เข้ามาทำความสะอาดแต่กลับมีพนักงานทำความสะอาดเข้ามาซึ่งคือพระเอกกับไซมอนนะครับพวกพระเอกก็รู้แล้วว่าตอนนี้พวกกัสตาโวจับได้แล้วครับว่าพวกเขาเนี่ยแอบเข้าไปแต่วอเตอร์ก็บอกว่าให้ทำตามแผนเดิมถึงพวกกัสตาโวจะรู้ว่าเราจะเข้าไปแต่พวกเขานั้นจะไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปด้วยวิธีใดวอเตอร์ก็สั่งให้พระเอกเนี่ยรีบหาทางเข้าไปในห้องนิรภัยฝั่งกัสตาโวนะครับก็บอกว่าพวกพระเอกต้องบุกเข้าไปในห้องนิรภัยในวันชิงชนะเลิศของฟุตบอลแน่ๆคงต้องเพิ่มความปลอดภัยเป็น2เท่าไม่นานครับมูนอสลูกน้องกัสตาโวก็บอกว่า MI6 ได้ส่งข้อมูลมาบอกว่าชายที่ทำความสะอาด2คนซึ่งคือพระเอกกับไซมอนเนี่ยเขาได้ถูกจับแล้วซึ่งเป็นฝีมือของวอเตอร์นะครับที่สั่งให้ภรรยาที่ทำงานกับ MI6 จัดการปลอมข่าวขึ้นมาประธานธนาคารก็บอกว่าปัญหาได้รับการแก้ไขแล้วแต่กัสตาโวไม่เห็นด้วยครับเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรจะมีคนบุกเข้ามาอยู่ดีประธานกับกัสตาโวเนี่ยก็มีปากเสียงกันครับประธานจึงบอกว่าจะเพิ่มทหารเป็น2เท่าก็ตามใจแต่เขาจะไม่ยุ่งด้วยครับนางเอกที่เหมือนจะมีใจให้พระเอกเนี่ยเห็นพระเอกทำงานหนักเพื่อหาทางเข้าไปในห้องนิรภัยเธอจึงชวนพระเอกไปดื่มกันครับและคืนนั้นพวกเขา2คนเนี่ยก็ไปดื่มด้วยกันและพวกเขาเนี่ยก็คุยกันทำให้มีความใกล้ชิดและก็สนิทสนมกันมากขึ้นพอกลับไปนะครับพระเอกก็สาธิตวิธีที่เขาคิดมาได้ซึ่งพระเอกฉีดไนโตรเจนเหลวใส่ตาชั่งแล้ววางแก้วน้ำลงซึ่งมันทำให้ตาชั่งเนี่ยไม่ขยับพอตาชั่งไม่ขยับน้ำก็จะไม่เข้ามาในห้องนิรภัยพระเอกบอกหลักการเดียวกันถ้าตาชั่งใหญ่ขึ้นเราก็ต้องการไนโตรเจนเหลวที่มากขึ้นพระเอกบอกไซมอนว่าเขาต้องการเครื่องพ่นกับชุดดับเพลิงแล้วก็ไนโตรเจนเหลว500ลิตรเจมก็บอกแผนดีมากแต่ตอนที่มีคนพ่นไนโตรเจนเหลวเราต้องไม่ประมาทตอนอยู่ในธนาคารวอเตอร์ก็บอกว่าเขาจะเป็นคนเข้าไปในธนาคารเองครับเจมบอกว่าไม่ได้ครับเพราะว่าวอเตอร์เนี่ยต้องคุมห้องที่นี่วอเตอร์จึงถามพระเอกว่าเป็นคนเข้าไปในห้องพ่นไนโตรเจนเหลวได้ไหมพระเอกตอบว่าเขานั้นจะไม่เข้าไปในห้องนั้นครับแต่จะเป็นคนเข้าไปในธนาคารเจมได้ยินเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงแต่พระเอกบอกเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นไปเสี่ยงโดยที่ไม่มีเขาเคียงข้างเจมก็อธิบายว่าเราไม่สามารถหนีผ่านอุโมงค์ได้เราจะเข้าและก็ออกทางหลังคาและทุกอย่างจะเกิดขึ้นก่อนการแข่งขันจะจบลงไม่มีแผน B ถ้าเราถูกจับเราก็จะถูกขังลืมแน่ใจนะว่านายพร้อมแล้วพระเอกมองเข้าไปในตาเจมส์และก็บอกว่าแล้วนายล่ะเจมส์ได้ฟังเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มงงๆครับพวกเขาเนี่ยก็เริ่มวางแผนกันครับนัดแนะช่วงเวลาต่างๆหาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ และคืนนั้นพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ไปดื่มด้วยกันวอเตอร์บอกว่ามันเป็นประเพณีครับในคืนก่อนเดินทางอันตรายของลูกเรือ วันต่อมาซึ่งคือรอบชิงชนะเลิศที่สเปนเนี่ยจะเจอกับเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลโลก 2010 ผู้คนก็แห่กันมาดูบอลครับพอพวกพระเอกถึงเวลาทำงาน ซึ่งขณะนั้นผู้คนเนี่ยก็มาเต็มลานหน้าธนาคารแล้วครับเพราะว่ามีทีวีจอยักษ์อยู่ที่นั่น ซึ่งเจมส์พระเอกนางเอกคือ 3 คนที่จะบุกเข้าไปในห้องนิรภัย เจมส์ยิงเชือกไปที่เหล็กหลังคาธนาคาร พวกเขา 3 คนเนี่ยก็ลอยตัวไปที่หลังคาธนาคารครับทหารโทรบอกกัสตาโวเขามี 2 ทีมที่จะช่วย และธนาคารตอนนี้ก็ได้ปิดสนิทเจมส์จ่อเปิดหลังคาออก แล้วพวกเขาเนี่ยก็โรยตัวลงไป พวกพระเอกก็เข้าไปทางกล่องระบายอากาศ วอเตอร์กับคอสที่อยู่ห้องควบคุม ก็คอยบอกเส้นทาง ซึ่งตอนนี้จบครึ่งแรกของการแข่งขันฟุตบอล ลูกน้องเนี่ยก็โทรมาบอกมูนอสว่าธนาคารปลอดภัยดี ตัดมาครับพวกพระเอกก็ออกมาสุดจากกล่องระบายอากาศ วอเตอร์บอกนี่จบครึ่งแรกแล้ว เรามีเวลา 60 นาที ตอนนี้ช้าไป 10 นาที พวกพระเอกเนี่ยลงไปถึงด้านล่างได้สำเร็จ พวกเขานะครับอยู่หน้าสะพานที่จะข้ามไปห้องนิรภัย ซึ่งมีเวลา 46 นาทีของครึ่งหลังที่จะเข้าไปและก็ออกมา พวกพระเอกเอาบันไดออกมาครับนางเอกข้ามไปเป็นคนแรก พระเอกคนที่ 2 แต่พระเอกเนี่ยตัวสั่นมากครับ และก็ข้ามไปได้แบบหวุดหวิด ซึ่งเจมส์เนี่ยข้ามเป็นคนที่ 3 ครับ บันไดเนี่ยมันก็ได้หลุดลงมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกก็จับมือเจมส์ไว้ทัน และพวกเขาทุกคนก็ข้ามไปได้แบบเสียวๆ หลังจากนั้นครับพวกเขาต้องใส่รหัสเข้าไป แต่รหัสเนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆ 35 นาที คอสก็เริ่มแฮกรหัส แล้วก็บอกเจมส์ คอสแฮกได้สำเร็จ คอสบอกกล้องจะทำการฉายซ้ำ ปิดตัวจับการเคลื่อนไหวแล้วไปได้ พวกเขาอยู่หน้าประตูห้องนิรภัย ซึ่งต้องใช้กุญแจ 2 ดอก แล้วก็ลายนิ้วมือของกัสตาโว ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เตรียมมาอยู่แล้วครับ เจมส์เอาลายนิ้วมือสแกน นางเอกพระเอกก็เสียบกุญแจ และเจมส์ก็เปิดประตู พวกเขาเนี่ยเข้าไปได้สำเร็จ ไซมอนก็เริ่มฉีดไนโตรเจนเหลว เพื่อแช่แข็งตาชั่ง วอเตอร์แจ้งทุกคนเหลือเวลา 21 นาที ใช้เวลามากไปแล้ว เจมส์ถามไซมอนใช้ไปเท่าไหร่แล้ว ไซมอนบอก 80% แล้ว ไม่นานครับไซมอนก็ฉีดไนโตรเจนเหลวจนหมด แต่เริ่มแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ผลนะครับ เจมส์ถึงขั้นเดินออกไปอย่างผิดหวัง แต่ไม่นานครับไนโตรเจนเหลวก็ปกคลุมไปทั้งห้อง ซึ่งมันได้ผลตามที่พระเอกบอก พระเอกบอกว่าเขาจะเข้าไปเป็นคนแรก เกิดอะไรขึ้น เขาจะรับผิดชอบเอง พระเอกเดินเข้าไปครับ และตาชั่งเนี่ยก็ไม่ขยับตามที่คาด พวกพระเอกก็เริ่มลงมือเปิดกล่องสมบัติ แต่ทว่าไม่นานครับผู้กัสตาโวก็เห็นเซ็นเซอร์ขึ้นครับว่ามีห้องโถงถูกกระตุ้น กัสตาโวรีบสั่งให้ทุกคนเนี่ยไปที่ห้องโถง 6 กับ 8 เจมส์เห็นตาชั่งเริ่มขยับ ไซมอนบอกไนโตรเจนเหลวมันละลายเร็วกว่าที่คิด พวกทหารที่เข้าไปตรวจห้องเนี่ยก็แจ้งไปยังกัสตาโวนะครับว่ามันคือนกพิราบครับ กัสตาโวถามว่ามันเข้าไปได้ยังไง ลูกน้องส่องขึ้นไปดูหลังคา ปรากฏว่าหลังคาถูกเปิดครับ กัสตาโวสั่งแสดงกล้องโดม ซึ่งนางเอกเจอสิ่งที่วอเตอร์ต้องการแล้วครับ แต่ทว่าคอสก็บอกว่าทหารบุกเข้าไปในห้องนั้นแล้ว วอเตอร์รีบบอกพวกเจมส์ว่ากัสตาโวรู้แล้วว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในห้องนั้น เขาเจอรูบนหลังคา พระเอกถามแล้วเราจะเอายังไงต่อ วอเตอร์ที่ประหม่าเล็กน้อยเนี่ยก็บอกให้พวกพระเอกออกจากห้องนิรภัย แล้วก็ยอมจำนนครับ พระเอกบอกไม่ได้เด็ดขาด มันต้องมีทางอื่นสิ ไม่นานนะครับตาชั่งก็ขยับอีก นางเอกบอกเราต้องรีบออกไปแต่ถ้าว่าระหว่างที่นางเอกจะออกไปเนี่ยเจมส์ขวางไว้ครับแล้วก็บอกส่งเหรียญนั้นมาซึ่งคือสิ่งที่วอเตอร์ต้องการนะครับวอเตอร์บอกเจมส์นายทำอะไรเราแพ้แล้วนะมันจบแล้วเจมส์จี้ปืนไปที่นางเอกแล้วก็บอกว่าไม่ใช่สำหรับฉันและเจมส์เนี่ยมันก็บอกว่าวอเตอร์เนี่ยจะไม่มีวันได้เหรียญนั้นครับพวกเขาสั่งให้เจมส์เนี่ยเอาไปที่สถานทูตอังกฤษหมายความว่าเจมส์เนี่ยทรยศวอเตอร์ครับหรือก็คือมันแฝงตัวมาตั้งแต่แรกแล้วเจมส์บอกวอเตอร์แกควรเกษียณได้แล้วนะวอเตอร์ก็บอกเราไม่เคยเกษียณเจมส์ตาชั่งเริ่มขยับมากขึ้นครับพระเอกบอกนางเอกส่งเหรียญให้เจมส์นางเอกไม่ส่งครับซึ่งตาชั่งเนี่ยก็เริ่มขยับมากขึ้นและประตูก็ปิดลงในที่สุดพวกเขา3คนติดอยู่ในห้องนั้นครับกาสตาโวนะครับก็รู้ทันทีว่าพวกพระเอกอยู่ในห้องนิรภัยกาสตาโวสั่งทุกคนตรวจสอบระบบแล้วก็ให้ทหารเตรียมตัวไว้ทหารทุกคนไปหยิบอาวุธแล้วก็รีบเคลื่อนพลไปหน้าห้องนิรภัยซึ่งที่กั้นน้ำในห้องที่พระเอกอยู่เนี่ยมันก็ได้เปิดออกและน้ำก็ทะลักเข้ามาครับ เจมส์ก็วางสัมภาระลงแล้วก็แต่งตัวเป็นนักดำน้ำเจมส์บอกมีไม่กี่คนในโลกนี้ที่ดำน้ำได้ซึ่งพวกนายสองคนไม่ใช่เจมส์ขอโทษนางเอกและมันเนี่ยก็ดำน้ำหนีไปคนเดียวครับวอเตอร์บอกพระเอกว่าจะโทรไปบอกพวกกัสตาโวให้หยุดน้ำซะมันจบแล้วแต่พระเอกบอกน้ำนี้มันไม่เกี่ยวกันมันจะไม่หยุดจนกว่าน้ำจะเต็มห้องพระเอกเนี่ยก็พยายามคิดหาทางออกพระเอกบอกว่าห้องนี้ไม่มีเซ็นเซอร์แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำจะหยุดเมื่อไหร่พระเอกคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่าน้ำหนักพระเอกบอกไซมอนครับให้วางน้ำหนักลงบนเครื่องชั่งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไซมอนเนี่ยก็ขนถังไนโตรเจนเหลวนะครับไปวางบนตาชั่งซึ่งน้ำเนี่ยมันก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับนางเอกถามพระเอกถ้าคุณคิดผิดล่ะน้ำเพิ่มเข้ามาไม่หยุดจนพวกพระเอกเนี่ยแทบจะไม่มีที่หายใจระหว่างนั้นครับกาสตาโวก็ได้ยึดระบบคืนทำให้พวกวอเตอร์เนี่ยไม่เห็นพวกพระเอกอีกต่อไปพระเอกเอามือปัดกล้องจนภาพหายไปพระเอกนางเอกเหลือที่หายใจเพียงไม่กี่นิ้วพวกเขาจับมือกันระหว่างนั้นครับไซมอนก็ยังขนถังไปวางบนเครื่องชั่งอยู่ซึ่งขนใส่จนหมดแล้วเนี่ยน้ำก็ยังไม่หยุดไซมอนบอกพระเอกฉันพยายามเต็มที่แล้วฉันขอโทษวอเตอร์ถามพระเอกเกิดอะไรขึ้นทว่าพระเอกเนี่ยไม่ตอบอะไรกลับมาครับเจมส์ที่ดำน้ำออกมาเนี่ยมันก็ออกมาได้สำเร็จไซมอนนะครับเหลือไปเห็นวิทยุที่ยังไม่ได้เอามาวางบนตาชั่งเขาลองเอามันมาวางบนตาชั่งดูครับแม้ว่าจะหนักเล็กน้อยซึ่งปรากฏว่ามันทำให้น้ำหยุดไหลครับน้ำตกที่หน้าธนาคารเนี่ยก็ได้พุ่งขึ้นซึ่งมันเชื่อมกันนะครับซึ่งนอกธนาคารตอนนั้นเนี่ยคนก็ดูบอลอย่างลุ้นระทึกเพราะว่าต่อเวลาพิเศษในครึ่งแรกก็ยัง 0-0 ครับไม่นานนะครับน้ำในห้องนิรภัยที่พระเอกติดอยู่เนี่ยก็ระบายออกมาและสะพานที่ขาดก็เชื่อมเข้าด้วยกันห้องนิรภัยได้เปิดอัตโนมัติเมื่อน้ำหลั่งออกกาสตาโวนะครับก็พาพวกทหารเนี่ยบุกเข้าไปในห้องนั้นปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นแล้วครับกาสตาโวเขาก็หาว่าผู้พระเอกจะหนีไปไหนได้ซึ่งมันมีทางน้ำครับที่ไหลออกมาจากห้องนิรภัยระหว่างที่เดินอยู่นั้นกาสตาโวก็เห็นน้ำที่หยดลงมาจากช่องระบายอากาศภาพตัดมาครับพระเอกและก็นางเอกอยู่ในช่องระบายอากาศและกำลังรีบออกมาคอสก็ถามว่าผู้พระเอกเนี่ยได้ยินไหมนางเอกก็ตอบกลับมาว่าได้ยิน กาสตาโวนะครับสั่งให้ทุกหน่วยออกค้นหาทุกชั้นของธนาคาร พวกพระเอกกลับมาที่ห้องในธนาคารได้ครับ แต่ทว่าไม่สามารถไปที่อื่นได้ เพราะว่าทหารเนี่ยกำลังออกล่าทุกที่ วอเตอร์บอกคอสให้รีบหาทางออกให้พระเอก นางเอกบอกพระเอกไปที่ชั้น 3 วิ่งเร็ว พวกเขาเนี่ยก็วิ่งออกมาครับ แล้วก็เจอกับพวกทหารทันที พวกเขาก็วิ่งหนีไป พระเอกนางเอกรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้น 3 มูนอสบอกพวกเขากำลังไปที่ห้องประธาน พระเอกเข้าไปในห้องนั้นครับ และกาสตาโวก็บุกเข้าไปในห้องนั้น แต่ทว่าพวกพระเอกได้ปีนหนีออกไปทางหน้าต่างแล้วครับ ซึ่งข้างนอกนั้นเนี่ยก็คือลานดูบอลที่มีคนนับหมื่น พระเอกนางเอกวิ่งไปในฝูงชน กาสตาโวพยายามมองหาครับ ซึ่งพอเห็นเนี่ยกาสตาโวก็จะยิง แต่ทหารห้ามไว้ นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ นั่นมีคนนับพันอยู่นะ ผู้ลูกน้องเนี่ยก็บอกกาสตาโวให้ใจเย็นๆ กาสตาโวแจ้งทุกหน่วยครับว่าพระเอกกำลังหลบหนี พวกเขาเนี่ยกำลังไปที่จอทีวียักษ์ ซึ่งทหารนะครับก็เจอพระเอกในฝูงชน ทหารไล่ตามพระเอก พระเอกก็พยายามหลบหนีครับ พระเอกนางเอกถอดเสื้อที่เป็นเสื้อสีดำออก และเสื้อด้านในของพวกเขาเนี่ยมันคือเสื้อทีมชาติสเปนครับ ซึ่งทำให้กลมกลืนไปกับผู้คนในลาน นางเอกบอกพระเอก ฉันขอโทษ พระเอกบอก ฉันไม่เสียใจ แล้วพวกเขาเนี่ยก็จูบกันครับ และขณะนั้นเนี่ยอินเนสตาก็ยิงประตูให้กับสเปนขึ้นนำเนเธอร์แลนด์ครับในนาทีที่ 116 ทุกคนในลานเนี่ยก็พากันเฮลั่น พระเอกได้จังหวะก็รีบพานางเอกวิ่งหนีออกมา ซึ่งประตูนั้นเนี่ยมันก็ทำให้สเปนนะครับเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2010 หนังตัดมาที่วันต่อมา
เจมส์มันก็เอาเหรียญที่หักหลังเพื่อนนะครับไปให้กับหัวหน้า แต่ทว่าก็มารู้ทีหลังครับว่าเหรียญนั้นเนี่ยมันคือของปลอมครับ เพราะว่ารอเลนได้สลับเปลี่ยนเหรียญไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ภาพตัดมาที่พวกพระเอก พวกเขาเนี่ยก็นั่งดื่มกันอยู่ที่ริมสระซึ่งเหรียญที่แท้จริงนะครับมันอยู่ที่ใต้ธนาคารของลอนดอนครับและพวกเขาเนี่ยก็จะเข้าปล้นอีกครั้ง และหนังเนี่ยก็ตัดจบแค่นี้เลยครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปที่ 6.4 คะแนนครับ และหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ